สวัสดีค่ะวันนี้เรามาดูดอกไม้กันนะคะวันนี้พร้อมส่งแล้วค่ะ วันนี้นะคะเป็นดอกป๊อปปี้กลีบสามชั้นนะคะแบบนี้ สีเออรอบนี้เป็นสีสดนะคะ สองต้นค่ะสองต้นก็หนึ่งต้นสามดอกนะคะก็จะเป็นหกดอกค่ะแล้วก็นี้เป็นกลีบห้าชั้นนะคะกลีบห้าชั้นก็จะใหญ่หน่อยค่ะ หนึ่งต้นสามดอกเหมือนกันนะคะแบบนี้เขาเรียกว่าแบบสีทูโทนนะคะเข้มในนะคะแล้วก็ค่อยมาอ่อนนอกแบบนี้เป็นสีธรรมดานะคะเป็นสีผ้าสีพื้นของผ้าเลยค่ะ เรามีสีให้เลือกหลากหลายสีมากๆเลยนะคะมีทั้งแบบโทนเข้มแล้วก็โทนอ่อนหรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็นแบบสีทุกสีเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็ลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจนะคะก็แอดไลน์มาได้นะคะ ช่วงนี้ก็ Facebook ไม่ค่อยเด้งนะคะ มันไม่ค่อยแจ้งเตือนหรือบางทีก็แจ้งเตือนแต่ไม่เห็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจจริงๆก็แอดไลน์มาได้ที่เบอร์เลยค่ะ